เดี๋ยว ผมจะเริ่มให้ อธิบายประวัติของวัดไหล่หิน ตรงนี้พอสังเขปให้โยมเนาะ เดิม <coughs> ที่วัดไหล่หินเรา จะเป็น เมื่อก่อนยังไม่เป็นวัด ก็มี หลวงพ่อครูบามหาป่าเจ้านี่แหละ เป็นองค์ที่ได้เดินธุดงค์ มา จำประจำอยู่ที่หน้าที่วัดไหล่หินนี้ อยู่เป็นเวลานาน พอสมควร หลังจากนั้นหลวงพ่อมหาป่าเจ้ากิจรปัญโย ซึ่ง เป็นพระอรหันต์ก็ว่าได้ ในสมัยนั้น ท่านอยู่ ที่ไหล่หินนี้ ท่าน มี กิจวัตรประจำวันของท่าน ก็ได้ออกไปบิณฑบาต ตาม ชุมชนต่างๆ แล้วก็ท่านได้ เดินไปธุดงค์ไปบิณฑบาต ที่เชียงตุง มันเป็นแคว้นเมืองตุงเนาะที่ไอประเทศ เขาเรียกว่าเชียงตุงนั่นแหละ ก็ได้ไปบิณฑบาตอยู่ตรงนั้นบ่อยครั้ง ทีนี้มี ท่านพญาหรือ ท่านผู้ใหญ่ที่เชียงตุง คือเจ้านายที่เชียงตุง ได้ทำบุญใส่บาตรให้ท่านประจำทุกครั้งที่ท่าน ออกไปบิณฑบาต แล้วก็มีวันหนึ่งเจ้านายเชียงตุง ท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะพระองค์นี้มาจากที่ไหน ผมก็อยากรู้ ประวัติของท่าน ก็ได้ ทำพิธี หา วิธีการได้เอา กะลามะพร้าว ลูกหนึ่งแล้วก็ผ่าครึ่งเสี้ยว คนละครึ่ง ท่านก็ได้เอาถวาย ใส่บาตรให้ท่านมาหนึ่ง เสี้ยว แล้วก็เหลือเก็บไว้ที่ เป็นหลักฐานที่ตัว โยมเจ้านายนั้นเสี้ยวหนึ่ง แล้วก็ท่านอยากรู้ประวัติ หลวงพ่อมหาป่าเจ้ากิจรปัญโยนี้ ว่า ประดิษฐานตั้ง ประดิษฐานอยู่ณ วัดที่ไหน ตำบลอะไร หลังจากนั้นท่านก็ได้รับบิณฑบาต ก็ไปด้วยยานนะ มาฉันไปบิณฑบาตที่เชียงตุงเสร็จแล้วก็กลับมาฉันที่วัดไหล่หินนี้ที่ท่าน ประจำอยู่ที่เนี่ยแหละ ฉันเช้าตรงนี้ หลังจากนั้นเจ้านายเขาก็ อยากรู้ประวัติ ท่านว่าอยู่ที่ไหน ท่านก็ได้ติดตามมา
ครับ
นำกะลาชีกมะพร้าวชีกนั้นน่ะ เอามาตามหา พอมาเจอท่านอยู่ที่นี่เอากะลามะพร้าวชีกนั้นน่ะ
ครับ
มาประกบกับ ไอ้ ของที่เขาถวายมา
ครับ
ประกบได้อยู่ที่ท่านนี่เองท่านก็มาประกบดู แล้วก็กะลามะพร้าวมัน
ประกบกันได้
ลูกเดียวกันประกบเข้ากันเป๊บเลย ทาง เจ้านายทางเชียงตุงเขาก็รู้ว่า ท่าน เป็นคน มาอยู่ที่นี่
ครับ
ประจำพรรษาอยู่ที่นี่นะ เดิน แล้วก็ตอนนั้นมาท่านก็ได้มา บุกมาบูรณะมาทำสถานที่ อะไรให้ท่าน
อ๋อ
ได้อยู่ประจำ
ครับ
จำพรรษาอยู่ที่นี่มาสร้าง ที่พักให้ท่าน
ครับ
ตรงนี้แหละ แล้วก็เลยท่านก็เลยติดตาม กับท่านมาเรื่อยๆจนกระทั่ง
อ๋อ ครับผม
ท่านได้ มรณภาพไป
อ๋อ
หลังจากนั้นท่านก็มาสร้างนี่กุฏิวิหาร หลังนี้แหละ
ครับ
ให้กับถวายให้ท่าน
ครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นวัดนี้ก็น่าจะเป็นวัดป่ายังไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างนี้นะ
เป็นวัดป่า ยังไม่เป็นวัด โดยสมบูรณ์แบบเนาะ
ครับ
ก็เป็นสำนักที่ พักพิงชั่วคราว
ครับผม
เจ้านายนั้นก็ได้มาสร้าง พระวิหารถวาย
อ๋อ
ให้ท่านได้ประจำอยู่ที่นี่
ครับ
ต่อจากนั้นท่านก็ได้เผยแพร่ไปเรื่อยๆหลายที่หลายตำบล
ครับ
นี่ที่ทาง นายท่านก็หาช่างมาสร้างพระวิหารนี้ ถวายให้กับท่านหลวงพ่อมาป่าเจ้ากิจปัญโย ให้ได้ จำพรรษานี่ แล้วก็สร้างนี่ ไอ้ซุ้มประตูหลังเนี้ย
ครับ
ก็สร้างขึ้น ด้วยช่างฝีมือช่างเก่าๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
ออกแบบตัวนี้นะ
ครับ
ตอนนั้นสมัยนั้นเนาะ ก็ โดยสร้างศาลาอะไรล้อมรอบ
อืม
จนกระทั่งถึง มาเรื่อยๆตอนนี้ได้ทำเป็น
ครับ
วัดโดยสมบูรณ์แบบแล้ว หลังจาก ที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วก็ทำอนุสาวรีย์ท่าน สร้างวิหารเสร็จก็ทำอนุสาวรีย์ไว้
อ๋อ
องค์นี้เลย
โอคือองค์นี้นะครับครับผม
องค์ นี้แหละองค์นี้นะอนุสาวรีย์ท่านตั้งแต่ท่านมรณภาพไป
ครับผม
ก็ ตั้งแต่บัดนั้นมันมาก็ โยมชาวบ้านอะไรก็ศรัทธาก็มาทนุบำรุง เรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งชาวบ้านเขา ได้มา สร้างมาบูรณะมาปฏิบัติธรรมกัน วันพระวันศีลก็ได้มาใส่บาตร ประจำเลย
ครับผม
จนกระถึง กระทั่งปัจจุบัน ปีเนี่ยมันจะมีพศเลขพศจะอยู่ข้างบนสุดนู่นนะ
อ๋อ จะมีจารึกไว้บันทึกไว้
เห็นโยมเขาดูว่าเป็นปี เป็นปีพศ226ได้สร้างพระวิหาร หลังนี้ขึ้น
ครับผม
รวมทั้ง สร้างทุกอย่าง ปฏิ
ครับ
หลังจากนั้นก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนั้นก็มันมีแค่นี้แหละ บริเวณ ของศาลาบาทนี่แหละ
ครับผม
เป็นวัดขึ้นมา
อ๋อ
อันนั้นก็ศรัทธาชาวบ้านเขาเจริญขึ้นมาเขาก็สร้าง
อ๋อส่วนภายนอกมันสร้างทีหลังใช่ไหมครับ
อะไรเพิ่มเติมมาทีหลัง <laughs> บริเวณตัวนี้แหละ
บริเวณนี้
ที่ท่านได้สร้างไว้นะ
เพิ่มเติม ครับผม
เดี๋ยวนั้นมันก็ขึ้นกับกรมศิลป์ละ
ครับ ก็ รวมตอนนี้ก็กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
เราเอาตามบศนี้ก็ได้อยู่340
เฉพาะพศมัน
41 42 ปีถึงปีปัจจุบันนี่แหละ
ครับผม
จะย่างเข้า42 342 ปี
ครับผม
ประวัติตามที่เรา
เก่ามาก
เล่าตามประวัติที่เขาทำไว้เนาะ
ครับ
แล้ว ก็เล่าต่อๆกันไป อย่างเงี้ยเรื่อยๆให้ชาว
ครับ
พุทธทั่วไปเขาได้รับรู้
ครับ อันนี้เป็นประวัติ
ประวัติโดยย่อ
ตามคำบอกเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ
ต่อๆกันมาโดยสังเขป
ครับผม ครับขอบพระคุณ หลวงพ่อมากนะครับ
จ้า นะ
ครับผม
ประวัติมันเป็นมาอย่างนี้แหละ
ครับ
จนถึงปัจจุบันพศปัจจุบัน
แต่ศิลปะที่นี่สวยมาก
ศิลปะ
ลวดลายต่างๆสวยมาก
เดิมดั้งเดิมหมดเลย
ครับผม
มันชำรุดไป เยอะเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วดอก
หมายถึงสีมันจางไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันจะอยู่สูงด้วยเนาะ เนี่ยตาม คือไม้ เนี่ย
ครับ
เป็นดอก ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา
ครับ
ในช่างสมัยนั้นเนาะ
ครับ โอ้ต้องช่างฝีมือ
แล้วนี่กระเบื้องอันนี้ก็เป็นของเดิมๆหมดเลยนะ
อ๋อกระเบื้องที่มุงเนี่ย
เบื้องหลังคาที่มุงนี่นะ
ไม้นี่ไม่ทราบว่าไม้อะไรเนาะทนมากเลย
ไม้ มันก็คงเป็นไม้อย่างดีละ
ทนมากเลยครับอายุขนาดนี้
คิดว่า ไม้ สมัยนั้นเนาะ
ครับ
นี่ พระอุโบสถ หลังเล็กๆเนี่ยสำหรับ พระสังลงอุโบสถ
อันนี้เหรอ
ทำพิธีกรรม
อ๋อ
แต่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกคิดเลย
เออ
เขาสมัยนั้นเนาะเขาคิด ทำตามแบบ ช่างที่เขา ประดิษฐ์ขึ้นมานะ
ครับ
ความจริงมันน่าจะ หันหน้าไปทิศตะวันออกเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาสร้างยังไงและความคิดของเขา
เออ ครับมันมีปริศนาอะไรซ่อนอยู่
ของช่างสมัยนั้น
มี
ใช่
น่าจะมี
เนี่ยฝาพวกนี้เป็น ของเก่าหมดอ่ะมันหลุดออกมาก็เลยเก็บเก็บเก็บเอาไปเลี้ยงไว้ข้างอุโบสถ
อ๋อ อ๋อนี่ไอ้รูปนี่คือของเดิม
รูปปั้นอ่ะ ของเดิมหมดนะ
แต่มันหลุด
มันหลุดมันชำรุดไปเนาะไม่รู้ว่าอยู่
หลุดจากตรงไหนครับหลวงพ่อ
มันอยู่ตรงไม่รู้ว่าจุด ไหนเขาทำเป็น คงจะรอบๆอุโบสถนี่แหละ
อ๋อ มันเหมือนนักษัตรปี
สัตว์
12นักษัตร ชวดฉลูขานเถาะ
เป็นรูปสัตว์ ก็มารุ่นหลังก็มาอยู่ทีหลังเนาะไม่ค่อยจะ รู้ประวัติแน่ชัดอะไร
ครับ ก็ดีนะครับหลวงพ่อ
มันก็มีหนังสือประวัติไออาจารย์ ศิษย์รุ่นเก่าเขาทำไว้เหมือนกันนะ หนังสือประวัติอยู่ที่ ห้อง ไอ จำหน่ายวัสดุ
อ๋อ
ขอเท่านั้นอ่ะ
อ๋อมีใช่ไหม เดี๋ยวลองถาม
ด้านหน้า มันก็เขาก็ทำประวัติมาโดยที่เขา รู้ ตาม ไอ้ที่คำพูดมาเรื่อยๆนั่นแหละก็มาทำเป็นประวัติขึ้นอีก
ครับผม ครับ ครับ
อาจจะคลาดเคลื่อนความจริงบ้างเนาะ
ก็ เนาะมันหลายปีแล้วมันนานแล้ว
หลาย มันจะ 300 กว่าปี
มันก็มีบ้าง
ตามพ.ศ. พุทธศักราช1045เนี่ยมัน ถ้าเราเอา พุทธศักราชปัจจุบัน ลบกับ ก็ มันก็นานหลายปีนะเนาะ
2568 ลบกับ 2,000 เท่าไหร่นะครับ เออ 1,040
1045
45
แต่พศมัน226นะ2พศประตามพศนะ
ครับ
เนาะ เป็นพศนะ แต่ถ้าพศนี้เราก็เอาลบกับ ไอ้พศปัจจุบันนะ
ครับ
มันจะ ได้กี่ปีเรา ก็ลบตามนั้นละ
ครับ
2568
2568ลบกับพศที่จารึกไว้อะเดี๋ยว
226
22 2026
2026
ใช่ไหมฮะ
226
226 พศ226
220 2342 2342 2000
2,000 กว่าปี
2,000 กว่าปี
ถ้าดูนะ
2300
ได้อยู่นะ
โอ
โอ้
้
พระธาตุลำปางหลวงก็ หลายพันปี
หลายปี ก็พอๆกันนะ
ครับ
หลังจาก
ก็อันนี้สร้างก่อน
ที่จะสร้างกันก่อน ก็จากก่อนไม่นานนะ
ครับ ครับ
มันก็จะ ห่างกันคนละปีสองปีนะเนาะ
อ๋อ คือหมายถึงพอตรงนี้เสร็จก็ไปที่นู่นต่อ
หลังจากเสร็จนี่เราก็มีเขาไปสร้างนู่น
โดยการที่ท่านมหาป่าเจ้านี่ท่านนำสร้างที่นู่นด้วย โอ้บารมีท่าน
ประวัติไปสร้างด้วย เนี่ยอันนั้นเป็นอันนี้แหละองค์หลวงพ่อมหาปานี่แหละเป็นที่ เคารพนับถือของชาวตำบลไหล่หินเราทุกหมู่บ้านเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ตลอดไปทั่วละทั่วลำปางทั่วทุกที่ละเขาก็รู้ประวัติกันละ
ครับ ครับ
ว่าองค์
โอ้ท่านใช้ยานท่านไปบิณฑบาตที่ไทยใหญ่แถวเชียงรุ้งนะครับ
ยาน เมื่อก็เป็น
ทุกเช้า
ทุกเช้าก็ยัง
ไปบิณฑบาตที่นู่นแล้วก็กลับมาฉันที่นี่
มาฉันที่นี่
แล้วก็มหาเศรษฐีเนี่ยเลื่อมใส
เชื่อที่ พ่อเขาเรียกพ่อพญาเนาะ
ก็เลยเสี่ยงทายมาผ่ามะพร้าว
พญา
ผ่ามะพร้าวครึ่งหนึ่งถวายท่านมาครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่ง
แล้วอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้
เนี่ยนะทำเป็นจำลอง
แล้วก็ตามหาเอามะพร้าวมาประกบกันถ้าเป็นลูกเดียวกันก็แสดงว่าใช่พระองค์นี้ พอ มาประกบกันได้ว่าใช่พระองค์นี้มหาเจ้าป่าป่าเจ้านี่ก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นให้
สร้างเป็น วัดขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับ โอ้โมทนา ครับขอบพระคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับ
เราก็หลายเจนคนเนาะ
ก็เป็นบุญของลูกสองคนเนาะ
ขอบพระคุณมากๆเป็น
จ้า
ที่ได้มารับรู้เรื่องราว
บุญของผมมากเลยได้ที่หลวงพ่อได้เมตตานะครับ
จ้า ก็
ค่ะ
ครับผม
พอสังเกต
ครับผม
ค่ะ
ประวัติโดยย่อ
ครับ โมทนาครับ